ถ้าคุณเปิดประตูบ้านร้างหลังหนึ่ง แล้วพบว่ามีใครบางคนรู้จักชื่อของคุณ ทั้งที่คุณไม่เคยบอกใครมาก่อนคุณจะกล้าวิ่งหนีหรือจะยืนฟังเสียงที่ดังมาจากความมืด เสียงของคนที่ไม่ควรมีชีวิตอยู่แล้ว คืนนี้ลมยามค่ำคืนพัดแรงจนหน้าต่างไม้สั่นกระทบกัน เสียงดังแผ่วเบาแต่คงที่ทำให้หัวใจของอรินเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาก้าวเข้าไปในบ้านร้างที่ถูกไฟไหม้เมื่อหลายปีก่อน กลิ่นไหม้เก่าลอยคลุ้งอยู่ในอากาศ ผสมกับกลิ่นฝุ่นที่ติดอยู่ตามผนังแตกกรอบ พื้นไม้ใต้ฝ่าเท้าส่งเสียงลั่น เหมือนเตือนว่าไม่ควรเข้าไปลึกกว่านี้ แต่ความอยากรู้อย่างรุนแรงผลักเขาให้เดินต่อ แสงไฟจากไฟฉายสั่นไหวตามมือที่เริ่มเกร็ง สะท้อนกับคราบเขม่าบนผนัง จนเหมือนภาพเงาคนกำลังกระดิกตัวอยู่ในมุมมืด อรินรู้สึกถึงลมหายใจเย็นวาบที่ต้นคอ ทั้งที่ไม่มีหน้าต่างเปิดอยู่ด้านหลัง เขายกมือขึ้นลูบต้นคออย่างช้าๆ พยายามกลืนก้อนความกลัวลงไป เมื่อเขาก้าวเข้าไปใกล้ห้องโถงกลางบ้าน เสียงบางอย่างดังขึ้นจากด้านบนของเพดาน เหมือนเสียงบางสิ่งกำลังขีดข่วนไม้ช้าๆ จังหวะคงที่ราวกับตั้งใจให้เขาได้ยิน อรินมองขึ้น ลมหายใจสะดุดไปครู่หนึ่ง เพราะเขาเห็นเงาดำเคลื่อนผ่านเหนือหัว ช้า ชัด และใกล้เกินไป หัวใจเขาเต้นแรงจนได้ยินชัดในหู ความเย็นเฉียบแล่นขึ้นสันหลัง ขณะที่เงานั้นหยุดนิ่งเหนือคานไม้ ก่อนจะเริ่มก้มตัวลงทีละน้อย ผงเถ้าไม้ปลิวลงมาตรงหน้าเขา ราวกับมีใครกำลังคลานลงมาใกล้ขึ้นทุกวินาที และในจังหวะที่เขาเริ่มถอยหลัง เสียงลมหายใจบางอย่างก็ดังขึ้นตรงข้างหูของเขา ใกล้จนเขารู้สึกถึงแรงอุ่นจากลมหายใจนั้น ทั้งที่รอบตัวมีเพียงความมืดและเงาเสียเพียงหนึ่งเดียวลำคอของอรินแห้งผากในทันที เขาไม่กล้าหันหน้าไปแม้เพียงน้อย เพราะรู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งอยู่ใกล้กว่านั้นมาก ใกล้จนสัมผัสถึงแรงสั่นเบาๆของลมหายใจที่ลอดผ่านผิวหนัง หัวใจเต้นแรงจนเหมือนจะหลุดออกมาจากอก เสียงก้องในหูกลายเป็นเพียงเสียงของความกลัว และความเงียบรอบตัวกลับยิ่งทำให้ทุกสัญชาตญาณร้องเตือนให้วิ่งหนี แต่ขากลับหนักราวกับถูกกดด้วยแรงที่ไม่อาจอธิบายได้ อรินสูดลมหายใจเข้าลึก พยายามเรียกสติกลับมา แต่ทันทีที่เขาเริ่มขยับเท้า เสียงฝีเท้าบางอย่างก็ดังขึ้นช้าๆข้างหลังเขา จังหวะเดียวกับการก้าวของเขา เหมือนสิ่งนั้นกำลังเดินตามอย่างไม่ห่างแม้สองก้าว เขาหยุดเดิน เสียงนั้นก็หยุด เขาขยับตัว เสียงนั้นก็ขยับตามมาอีกครั้ง ชัดเจน หนาแน่น และใกล้เสียจนรู้สึกถึงแรงกดของอากาศที่เปลี่ยนไปเมื่อบางสิ่งเคลื่อนเข้าหา บรรยากาศรอบตัวเย็นลงอย่างรวดเร็ว เย็นจนปลายนิ้วเริ่มชา เหมือนอากาศถูกดูดออกจากห้องโถงนั้น เหลือเพียงความมืดและความว่างเปล่า ที่เต้นกระเพื่อมคล้ายมีชีวิต ลำแสงไฟฉายกระพริบอ่อน สว่างบ้างมืดบ้าง แต่เพียงเสี้ยววินาทีที่แสงเสถียรขึ้น อรินเห็นรอยเท้าดำไม่บนพื้นไม้ รอยเท้าที่เพิ่งปรากฏขึ้นใหม่ต่อหน้าเขา เป็นรูปเท้าเรียวยาวผิดธรรมชาติ และปลายเท้ามีรอยขีดลึกเหมือนเล็บยาวกว่าคนทั่วไปหลายเท่า รอยเท้าเหล่านั้นเรียงตัวเป็นเส้นทางจากมุมมืด ลากยาวมาถึงจุดที่เขายืนอยู่ สดใหม่ราวกับมีคนเพิ่งเดินผ่าน ทั้งที่เขาไม่ได้ยินเสียงใคร ยกเว้นเสียงของมันที่หายใจอยู่ตรงใบหูเขาเพียงข้างเดียว อรินถอยหลังหนึ่งก้าว และในทันทีที่เท้าเขาสัมผัสพื้น แสงไฟฉายก็ดับลงทั้งดวง ความมืดพุ่งเข้าปกคลุมโดยไม่ให้โอกาสตั้งตัว บดบังทุกสิ่งจนไม่เห็นแม้แต่เงาของตนเอง เขาได้ยินเสียงบางอย่างเลื่อนผ่านด้านหลัง เสียงขูดต่อเนื่องบนผนังไม้ เหมือนกรงเล็บลากผ่านผิวไม้ช้าๆ เสียงนั้นดังใกล้เสียจนเขารู้ว่าอีกไม่กี่ก้าว มันจะมาอยู่ข้างหน้าเขา และเขาจะไม่มีทางหลีกหนี อรินยกมือขึ้นอย่างสั่นเทา พยายามหาปุ่มไฟฉาย ปลายนิ้วสั่นจนแทบไม่รู้สึกถึงตัวไฟฉายเอง แต่ก่อนที่เขาจะกดปุ่มได้ เสียงกระซิบหนึ่งก็ดังขึ้นจากความมืด เสียงแผ่วเบาแต่ชัดเจน เป็นเสียงของผู้หญิง ในน้ำเสียงที่สั่นเหมือนขอความช่วยเหลือ แต่เจือด้วยความแข็งกระด้างที่ไม่ใช่เสียงของคนยังมีชีวิต อรินหายใจติดขัด เสียงนั้นเอ่ยชื่อของเขา เอ่ยซ้ำด้วยน้ำเสียงที่ค่อยๆ ใกล้เข้ามา ใกล้จนเหมือนกำลังจะพูดตรงหน้าของเขา เขารวบรวมแรงทั้งหมด เหวี่ยงไฟฉายขึ้นอย่างเร็ว ไฟฉายสว่างวาบขึ้นอีกครั้ง และในแสงนั้น เขาเห็นบางสิ่งยืนอยู่ห่างจากเขาเพียงคืบเดียว ร่างนั้นเป็นผู้หญิง ผมยาวสยาย ผิวซีดราวกับไม่เคยสัมผัสแสงแดด ทั่วลำตัวเต็มไปด้วยรอยไหม้แผลพุพอง แต่สิ่งที่ทำให้อรินตัวแข็งเทื่อ คือใบหน้าของเธอ ใบหน้าที่บิดเบี้ยวเหมือนถูกเผาจนหนังละลาย เผยให้เห็นเนื้อสีดำเกรียมใต้ผิว ริมฝีปากแตกจนเห็นฟันขาวซีดชัดเจน และดวงตาที่ดำสนิทราวกับหลุมลึกไม่มีที่สิ้นสุด กำลังจ้องตรงมาที่เขา ไม่กระพริบแม้แต่น้อย หัวใจเขาเต้นสะท้านจนเจ็บ แต่เขายังยืนตัวแข็ง เพราะผู้หญิงคนนั้นค่อยๆเงยศีรษะขึ้น เผยบาดแผลลึกกลางลำคอ แผลที่เหมือนถูกของมีคมเฉือนจนเป็นร่องยาว แต่ไม่มีเลือดไหลสักหยด มีเพียงควันบางสีเทาลอยขึ้นจากแผล เหมือนยังไม่ดับสนิทจากไฟที่เคยเผาเธอ เธอยกมือขึ้น มือที่มีนิ้วยาวเกินมนุษย์ ปลายเล็บเป็นสีดำไหม้ และปลายเล็บนั้นสั่นเบาๆ เหมือนกำลังเรียกให้เขาเข้าไปใกล้ อรินพยายามจะถอย แต่ขากลับไม่ยอมขยับ ราวกับความมืดรอบตัวจับตรึงเขาไว้ ขณะที่ร่างของเธอค่อยๆขยับเข้าใกล้ ทีละก้าว ทีละลมหายใจที่ส่งกลิ่นไม่ติดปลายจมูกเขา ไฟฉายในมือเริ่มสั่นอีกครั้ง จนแสงส่องไม่ตรงทิศทาง และในขณะที่แสงกระพริบหนึ่งครั้ง เธอหายไปจากตำแหน่งเดิม ทันทีนั้น เสียงลมหายใจดังขึ้นอีกครั้ง ข้างหลังเขา ใกล้กว่าเดิม อุ่นกว่าเดิม จนเขารู้สึกถึงปลายผมที่พริ้วแตะต้นคอ เขาหันกลับไปอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่เขาเห็นในความมืดทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ริมฝีปากไม่เกรียมของเธออยู่ห่างจากใบหน้าเขาเพียงไม่กี่เซนติเมตร ดวงตาที่ดำสนิทจ้องลึกเข้ามาเหมือนจะดึงสติเขาออกไป และเสียงกระซิบที่เขาไม่อยากได้ยินที่สุด ดังขึ้นช้าๆ ด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธที่สะสมมานาน เสียงนั้นเรียกชื่อของเขาอีกครั้ง ลากเสียงยาว เหมือนบังคับให้เขาตอบรับ ขณะที่มือของเธอค่อยๆยื่นเข้ามา เล็บดำยาวเฉียดปลายคางของเขา ผิวหนังเขารู้สึกถึงแรงเย็นเฉียบที่ไหลผ่านปลายนิ้วของเธอ ราวกับน้ำแข็งกำลังกัดกินเข้าไปทีละน้อย และก่อนที่เขาจะขยับตัวได้ เธอก็ขยับริมฝีปากอีกครั้ง เอ่ยคำที่ทำให้อรินตัวเย็นว่า คำที่ไม่มีทางที่เธอจะรู้ได้ แต่กลับพูดออกมาอย่างแม่นยำ ด้วยน้ำเสียงที่เหมือนเคยได้ยินจากใครบางคน ที่อรินไม่เคยอยากคิดถึงอีกเลยในชีวิตนี้ และในจังหวะนั้นเอง บางสิ่งก็เคลื่อนไหวด้านบนเพดาน เสียงขูดลากดังขึ้นอีกครั้ง ดังขึ้นรุนแรงจนฝุ่นละอองร่วงลงมารอบตัวเขา เหมือนมีมากกว่าหนึ่งสิ่งอยู่ในบ้านหลังนี้ อรินหายใจถี่ขึ้น ความหนาวแล่นทั่วร่าง และแม้เขาจะอยากหลับตาลง แต่ไม่อาจละสายตาจากเธอได้แม้เพียงเสี้ยววินาที บางสิ่งกำลังจะเคลื่อนลงมาจากเพดาน และเธอก็ยังคงยื่นมือเข้ามาใกล้กว่าเดิม ใกล้จนเล็บของเธอแตะผิวของเขา เย็นเฉียบ ชา ลามขึ้นสู่ใบหน้าอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ความมืดรอบตัวจะเปลี่ยนรูปร่าง และเผยให้เห็นเงาอีกเงาหนึ่ง ใหญ่กว่า บิดเบี้ยวกว่า และกำลังขยับลงสู่ตัวเขา พร้อมกับเสียงลอมาหายใจของเธอที่ยังไม่หยุดลงเลยแม้เพียงน้อย ยังไม่จบ อรินตัวแข็งเทื่ออยู่ท่ามกลางความมืดที่เริ่มขยับราวกับมีชีวิต เงาด้านบนเพดานค่อยๆ คลานลงมา ใหญ่ บิดเบี้ยว เสียงลอมาหายใจหนักดังประสานกับเสียงกระซิบของผู้หญิงตรงหน้า จนบรรยากาศทั้งบ้านเหมือนเต้นตามจังหวะของความกลัว อรินรู้สึกถึงแรงกดมหาศาลที่เข้ามาจู่โจม เหมือนสิ่งทั้งสองกำลังจะโอบล้อมเขาไว้ บดขยี้เขาในความมืดและความสิ้นหวัง แต่ในเสี้ยววินาทีนั้น สายลมนอกบ้านก็พัดแรงขึ้น แรงพอที่จะทำให้ประตูไม้หลังบ้านเปิดออก เสียงประตูดังลั่นก้องไปทั่วห้อง แสงจากไฟถนนด้านนอกพุ่งเข้ามาทะลุความมืด ตัดผ่านเงาทั้งสองราวกับมีมือที่มองไม่เห็นฉีกม่านมืดออกเป็นเส้น ร่างผู้หญิงชะงัก แสงสว่างกระทบผิวไม่เกรียมของเธอ เธอถอยไปเพียงก้าวเดียว แต่เพียงพอให้การสบตานั้นขาดลง เหมือนมีบางอย่างปลดพันธนาการที่รัดรึงออรินมาตลอด เงาบิดเบี้ยวบนเพดานร้องเสียงต่ำ ใบหน้าที่ไม่มีรูปทรงกลับบิดเบี้ยวยิ่งขึ้น ก่อนมันจะถอยกลับเข้ามุมมืดที่มันมาจาก เร็ว เงียบ หายไปโดยไร้ร่องรอย ผู้หญิงผมยาวยังยืนอยู่ตรงเดิม แต่เธอไม่ขยับเข้าใกล้อีกแล้ว แสงทำให้ตัวเธอสั่นคล้ายเปลวเทียนใกล้ดับ ควันบางสีเทาลอยออกจากแผลตามตัว ช้า เรื่อย เหมือนร่างของเธอกำลังสลายไปต่อหน้าต่อตาอริน เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพื่อทำให้เขาหวาดกลัว ในดวงตาดำสนิทคู่นั้น อรินเห็นบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิด ความเศร้า ความปวดร้าว และความว่างเปล่าที่ฝังลึกมานานเกินกว่าจะเยียวยา เธอยกมือขึ้นเล็กน้อย เหมือนจะเอื้อมไปหาเขาอีกครั้ง แต่หยุดกลางอากาศ ปลายนิ้วที่ไม่เกรียมหยุดสั่น ก่อนเธอจะลดมือลงช้าๆ เหมือนยอมรับบางอย่างที่ไม่เคยยอมรับมาก่อน อรินกระพริบตา และในชั่วกระพริบนั้น ร่างของเธอค่อยๆโปร่งใส เงารอบตัวเธอถอยออกไป ดวงตาเปลี่ยนจากดำสนิท เป็นว่างเปล่า คล้ายคืนสิ่งสุดท้ายที่ยึดเหนี่ยวเธอให้ติดอยู่กับบ้านหลังนี้ เสียงสุดท้ายที่ดังออกมาจากเธอ ไม่ใช่เสียงกระซิบเรียกชื่อเขาอีก แต่เป็นเสียงที่เบา บาง เหมือนลมพัดผ่านเถ้าไม้ เป็นถ้อยคำที่แผ่วจนแทบจะไม่ได้ยิน แต่เขาเข้าใจ และไม่มีทางลืมได้ ขอโทษ เธอค่อยๆละลายไปในอากาศ เหลือเพียงเถ้าควันสีเทาที่ปลิวผ่านเขาออกไปทางประตู เงาที่เคยบิดเบี้ยวบนเพดานก็หายไปตามเธอ บ้านทั้งหลังเงียบสนิทอีกครั้ง ไม่มีเสียงขูดไม้ ไม่มีเสียงลมหายใจที่อบอุ่นจนหนาว มีเพียงเสียงลมหายใจของอรินเองที่ค่อยๆกลับมาเป็นปกติ เขายืนอยู่กลางบ้านร้าง ด้วยขาที่ยังสั่นและหัวใจที่เต้นแรง แต่ความรู้สึกหนักอึ้งในอกเริ่มเบาลง เหมือนความมืดที่ตามหลอกหลอนบ้านหลังนี้มานาน เพิ่งได้หลุดพ้นไปพร้อมกับร่างของเธอ อรินเก็บไฟฉายและก้าวออกจากประตู ลมหายใจเย็นของยามค่ำคืนปะทะใบหน้า ครั้งนี้ไม่ใช่ความเย็นที่ทำให้กลัว แต่เป็นความเย็นที่ทำให้รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ เมื่อประตูบ้านปิดลงด้านหลัง เสียงดังลั่นเบาๆก็จางหายไป เหลือเพียงความเงียบสงบของค่ำคืน และความทรงจำของร่างผู้หญิงไม่เกรียม ที่ยืนอยู่ในความมืด ร้องขอเพียงคำเดียว เพื่อจะได้จากไปอย่างสงบ อรินเงยหน้ามองท้องฟ้ามืด สายลมพัดผ่าน และเขารู้ว่าหลังจากคืนนี้ บ้านหลังนั้นจะไม่เรียกหาใครอีกต่อไป เรื่องราวของเธอสิ้นสุดแล้ว และเขาคือคนสุดท้ายที่ได้ยินเสียงนั้น จบบริบูรณ์